หกนาฬิกาสี่สิบหกนาทีเรื่องเล่าเช้านี้ วันนี้ฝนเยอะนะครับทุกผู้ชม ก็ยังเป็นผลต่อเนื่องจากพายุหนองฟ้า แม้จะเข้าประเทศไทยเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำแต่อย่างที่บอกนะครับฝนจะแช่ๆก็จะเป็นหางๆแล้วล่ะ นี่คือปริมาณฝนในวันนี้กทมปริมณฑล หกสิบเปอร์เซ็นต์ วันนี้วันฝนตกเยอะอีกวันหนึ่งนะครับ
ค่ะเหนืออีสานแล้วก็ภาคใต้ฝั่งอันดามันนี่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะคะ
อ้าว กรมอุตุ ออกประกาศเรื่องพายุหนองฟ้าฉบับที่เก้า ไล่เรียงว่าอิทธิพลของพายุหนองฟ้าซึ่งเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำอ่อนกำลังจากเด็กพายุดีเปรสชัน เคลื่อนตามแนวร่องมรสุมเข้าปกคลุมภาคเหนือตอนล่างและจะเคลื่อนเข้าสู่เมียนมาวันนี้ ขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแรง
พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยค่ะสองปัจจัยนี้ทำให้ภาคเหนือด้านตะวันตกยังมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งนะคะ
อืม
จังหวัดที่เตือนกันก็คือลำปางสุโขทัยกำแพงเพชรลำพูนเชียงใหม่ตากและแม่ฮ่องสอนค่ะ
อ้าวนี่เป็นคำเตือนกรมอุตุ ขณะเดียวกันไปดูลำปาง ลำปางฝนตกหนักอำเภอเถินท่วมไปสี่หมู่บ้านยี่สิบหลังคาเรือนจมน้ำอยู่ แล้วก็เกิดดินถล่มใกล้วัดเจดีย์ลอยฟ้าด้วย นี่ เป็นภาพบรรยากาศที่ลำปาง ขณะที่หนักก็จะเป็นเพชรบูรณ์นะครับ ลมสักนี่ตึงเครียด ต่อเนื่องจากที่นำเสนอไปในเรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์เมื่อวาน มวลน้ำป่าสักทะลักเข้าชุมชนเศรษฐกิจชั้นในของลมสัก พนังกั้นน้ำหน้าวัดไพรสนศักดารามพังทลาย คือบริเวณสวนดงตาลเนี่ย ในเขตเทศบาลเมืองหล่มสัก อารมณ์สักแม้จะไม่ใช่อำเภอเมืองแต่เป็นอำเภอใหญ่เขตเศรษฐกิจสำคัญนะฮะของเพชรบูรณ์ น้ำมันสูงกว่าแนวพนังกั้นน้ำราวหนึ่งเมตร และปรากฏว่ามันทะลัก เข้าสู่ถนนพิทักษ์ราวกับน้ำตกอย่างที่เห็นนี่แหละ
นี่ค่ะแบบนี้เลย
พื้นที่เศรษฐกิจชั้นในเทศบาล ชุมชนในเมืองและชุมชนศรีมงคล
บ้านเรือนกับร้านค้าหลายแห่งถูกน้ำท่วมค่ะ
โอ้โห ผู้ว่าเพชรบูรณ์กับนายอำเภอ และสสลงพื้นที่ ผู้ว่าได้ระบุว่าปีนี้น้ำสูงเป็นประวัติการณ์
แล้วมาเร็วกว่าที่คาดไว้นะคะ
เครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่ไว้สามเครื่องยังไม่สามารถดำเนินการได้เลย
ต้องรอจนกว่าระดับน้ำในแม่น้ำจะลดลง
ขณะที่พนังกั้นน้ำที่หน้าวัดไพรสนศักดารามถูกกระแสน้ำพัดพังทลายลงอีกจุดหนึ่ง
มวลน้ำก็ทะลักเข้าพื้นที่เทศบาลหล่มสักมากขึ้นค่ะแล้วนอกจากนี้เนี่ยมันยังมีน้ำจากจังหวัดเลยที่จะระบายลงมาเพิ่มเติมอีกนะคะ
อ่ะ ขณะที่การเมืองยังวุ่นวายกันอยู่ คนเพชรบูรณ์กำลังเดือดร้อนกันแบบนี้ นี่เป็นภาพน้ำหลากเข้าสู่ถนนรอบตลาดป่าสัก ผู้ใช้เฟซบุ๊กข่าวสั้นวันนี้เพชรบูรณ์ อาคารพาณิชย์นี่เขตเศรษฐกิจเห็นไหม
เนี่ยกระสอบทรายเอามาวางกั้นน้ำค่ะ
หน้าโรงเรียนศรีมงคลที่หล่มสักสี่ทุ่มครึ่ง
น้ำท่วมเต็มพื้นที่ค่ะแล้วแนวโน้มก็ยังสูงขึ้นเรื่อยๆด้วย
คุณไอ้สองให้พี่เดินสะดวกเถอะ ไอ้สองให้พี่เดินสะดวกเถอะอันนี้เป็นชื่อเพจ
ค่ะ ค่ะ
โพสต์คลิปน้ำในเทศบาลเมืองหล่มสักช่วงกลางดึกเพราะน้ำจากป่าสักทะลักข้ามพนังเข้าสู่ชุมชน แล้วก็ไหลเชี่ยวแบบนี้ โอ้โห มีคุณหมู ขับรถฝ่ากระแสน้ำเกือบครึ่งล้อสองข้างทางคืออาคารพาณิชย์ แล้วก็มีคนเข้ามาเม้นว่าหมายังต้องหาที่หลบภัยเลย อ่ะนี่คือหล่มสัก เพชรบูรณ์นะครับท่านผู้ชม อย่างที่บอกว่าเป็นเมืองสำคัญแม้จะไม่ใช่อำเภอเมืองก็ตามที สุโขทัย ยังหนักต่อเนื่องท่านผู้ชมเพราะรับมวลน้ำมาตั้งแต่ตอนบนของประเทศไทย เมื่อวานนี้น้ำยมก็เพิ่มสูงขึ้นอีก
แล้วก็หลากเข้าท่วมวัดปากแควซ้ำอีกนะคะ
แล้วดู
เมื่อสักครู่เป็นภาพโดรนภาพมุมสูง
แล้วนี่ น้ำแม่น้ำยมยังกัดเซาะกระสอบคายที่วางเสริมบนพนังกั้นแม่น้ำยมที่หมู่เจ็ดตำบลปากแควพังมาเกือบสิบเมตรน่ะ
มวลน้ำก็หลากไปท่วมถนนบายพาสแล้วก็น้ำล้นกระสอบทรายตรงหลังโรงเบียร์ค่ะ
อืม
น้ำท่วมบริเวณสี่แยกไฟแดงบางแก้วนะคะ ชาวบ้านบอกว่านี่คือถือว่าหนักที่สุดในรอบ ยี่สิบ กว่าปีเพราะว่าน้ำในแม่น้ำยมมากกว่าทุกๆปี
ตัดไปที่ท่าสองยางจังหวัดตาก น้ำป่า ผลจากฝนตกต่อเนื่อง
สะพานแม่หลาก น้ำท่วมทุกปี
หลาก
ปีนี้ก็หนักหนารอบนี้รอบที่สองแล้วนะ
เข้ามาในพื้นที่ ผสมดินโคลนเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนที่บ้านแม่สลิดหลวง
โอ้ น้ำลงมาจากดอย
ตำบลแม่สองอำเภอท่าสองยาง รถกระบะเหมือนเช่นเคยย้ายไม่ทัน ถูกกระแสน้ำเชี่ยวพัดไปอย่างนี้
นี่ต้องเอาเชือกมัดกันนะคะแล้วค่อยๆดึงขึ้นมาค่ะ
โอ้
ซึ่งก็ไม่ใช่ง่ายเพราะว่าน้ำมันเชี่ยวมาก
อ่ะ นี่อย่างที่ผมบอก ต้องมีพื้นที่ให้กับข่าวความเดือดร้อนนี่คืออิทธิพลของหนองฟ้า จังหวัดเลย ฝนตกแช่ๆแล้วก็หนักๆและเป็นพื้นที่เขาด้วยน้ำป่าครับท่านผู้ชม ภูหลวงภูกระดึง เมื่อวานนี้แม้จะไม่มากเหมือนช่วงเช้าแต่ก็ยังมีผลกระทบ อำเภอภูหลวงอำเภอภูกระดึง ขนาดขอนแก่นยังมีน้ำป่าเลย ขอนแก่น
บ้านวังเจริญหมู่สองตำบลห้วยโม่งอำเภอภูผาม่านค่ะน้ำป่าหลากลงมาร้อยกว่าหลังคาเรือนนะคะตรงนั้น แล้วกระแสน้ำก็ไหลเชี่ยวค่ะ มันหลากลงมาจากเทือกเขาน้ำหนาว
อืม
ผ่านลำน้ำสาขาของเทือกเขาภูกระดึงแล้วก็ภูผาม่านค่ะ
อ่าเป็นภาพความทุลักทุเลแบบนี้ ติ่งไว้ที่ภูเก็ตสักหน่อย ฝนตกต่อเนื่องภูเก็ตต้องระวังอะไรหนึ่งน้ำท่วมฉับพลันสองคือดินสไลด์
ค่ะมีดินสไลด์ลงมาเพิ่มบริเวณศาลาประดิษฐานองค์พระธาตุอินแขวงจำลอง
อืม
ของวัดเกาะสิเรค่ะเพราะว่าฝนตกหนักแล้วดินมันอุ้มน้ำมานะคะ
อืม
เนี่ยดินก็สไลด์ลงมาทำให้บริเวณศาลาประดิษฐานองค์พระธาตุเนี่ยได้รับความเสียหายสองหลัง แล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงก็เสียหาย เคราะห์ดีไม่มีใครเป็นอะไรนะคะ ตอนนี้ก็คือต้องออกประกาศกำหนดเป็นพื้นที่อันตรายอะค่ะห้ามคนที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าพื้นที่ชั่วคราวและเดี๋ยวต้องไปตรวจสอบความมั่นคงของสิ่งปลูกสร้างอื่นๆที่อยู่ในบริเวณตรงนี้ด้วย
อ่ะ